เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจเอกประจวบ วงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงวันคริสต์มาสและ เทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
จรสถานที่ใดที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จก็ขอให้ติดตั้งป้ายสัญญาณต่างๆให้เกิดความเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น รวมทั้งนะครับจัดจุดตรวจต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางตามเส้นทางต่างๆทั้งเส้นทางหลักและก็เส้นทางรองขณะเดียวกันนะครับก็ได้ จัด กำลังเจ้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับในการบังคับใช้กฎหมาย นะครับโดยเฉพาะยิ่งสิบข้อหาหลักนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรวมรวมทั้ง การประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายของการจราจรด้วยความเคร่งครัดโดยเฉพาะยิ่งการขับขี่ยานพาหนะต่างๆหาก มีความไม่พร้อมในร่างกายหรือยานพาหนะก็จะมีการจัดเจ้าที่นะครับอำนวยความสะดวกและตรวจสอบสภาพยานพาหนะตลอดเส้นทางของการจราจรนะครับทุกเส้นทาง นะครับก็ แจ้งให้พี่น้องประชาชนที่ต้อง ทิ้งบ้านออกจากบ้านเพื่อไปท่องเที่ยวหรือไปเฉลิมฉลองปีใหม่ เป็นเวลานานก็ขอให้จัดเข้าสู่โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเพื่อดูแลทรัพย์สินของท่านให้เกิดความปลอดภัยครับ ครับในส่วนนี้นะครับทางสำนักงานชาติร่วมกับทางฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับได้ตระหนักถึง ช่วงเวลาที่ประชาชนเดินทางตามท้องถนนจำนวนมากและตามสถานที่ต่างๆก็จะมีผู้ประกอบอาชญากรรมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของยาเสพติดก็จะอาศัยจังหวะดังกล่าวเนี่ยลักลอบขนยาเสพติดก็จะให้ทำการเพิ่มความเข้มในการตั้งจุดตรวจด่านตรวจต่างๆตามเส้นทางเพื่อตรวจสอบยานพาหนะและบุคคลที่ผ่านไปมาโดยเฉพาะยิ่งบุคคลที่มีประวัติหรือก็ยานพาหนะที่เข้าไปสู่ในพื้นที่เป้าหมายก็ขอให้เพิ่มความเข้มในการตรวจสอบเพื่อป้องกันการลักลอบการลำเลียงยาเสพติดไปสู่พื้นที่ด้านในครับ เจ้าที่ของรัฐนะครับทุกภาคส่วนนะครับ ด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนในสุภาวะวิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงอันใกล้นี้ก็ขออำนาจ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลประทานพรให้พี่น้องประชาชน คนไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางไปท่องเที่ยวหรือเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลดังกล่าวมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเดินทางด้วยความปลอดภัยมีความสุขกายสุขใจ มีความสุขเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยขอให้มีความโชคดีมีชัยตลอดปีใหม่นะครับ
เอ่องานปีใหม่นะครับ แล้วก็ตกแต่งเป็นเอ่อมีมีมีไฮไฮไลท์เป็นไฮละแมอ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าว ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน